สวัสดีค่ะ จากร้าน ByNN Shop และร้าน Dress Up Kate นะคะ วันนี้เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับสินค้าของเราค่ะ กระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าสตางค์แบรนด์ Disaster Design จากประเทศอังกฤษนะคะ เป็นรุ่น Caravan Wallet ค่ะ กระเป๋าใบนี้นะคะ เป็นกระเป๋าหนังแท้นะคะ ด้านหน้าเป็นลายดอกไม้ค่ะ กระเป๋าดูดีไฮโซมากค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นรูปเหมือนเป็นช่อดอกไม้ค่ะ ดูด้านในกระเป๋ากันนะคะ เปิดกระเป๋าออกมาค่ะ ก็จะมีช่องแรกนะคะ เป็นช่องที่สามารถใส่รูปถ่ายได้ค่ะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นช่องยาวนะคะ ใส่บัตรได้ค่ะ แล้วก็ช่องสั้นที่ใส่บัตรได้เนี่ยมี 4 ช่องนะคะ แล้วก็มาดูตรงกลางค่ะ ตรงกลางก็จะเป็นช่องใส่ธนบัตรได้นะคะ มี 2 ช่อง แล้วก็จะมีช่องซิปอยู่ตรงกลาง 1 ช่องค่ะ กระเป๋านะคะ มาดูขนาดกัน กระเป๋าใบนี้มีความกว้าง 19 เซนนะคะ ความสูง 10 เซนค่ะ แล้วก็ความหนานะคะ หนา 3 เซนค่ะ กระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าหนังแท้นะคะ มาพร้อมกล่องค่ะ ที่สามารถที่จะให้เป็นของขวัญวันเกิดหรือของขวัญเพื่อนๆ หรือญาติผู้ใหญ่ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ จากร้าน ByNN Shop และร้าน Dress Up Kate ค่ะ